บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดสุดคุ้มมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด สิบ ชุดนะคะ หนึ่งชุดก็จะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด สี่ ต้นนะคะ จะมีฟอร์มกระถาง ห้า นิ้วครึ่งมา สอง กระถาง แล้วก็จะมีฟอร์มนะคะ กระถาง สี่ นิ้วเข้ามาร่วมอีก สอง กระถางนั่นเองค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ พร้อมโอนให้ในราคาที่ สามร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีความประสงค์จะเก็บงานปลายทางนะคะ ก็ ชุดละ สามร้อยสามสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะ ลูกค้านะ พร้อมโอน สามร้อย บาทส่งฟรี ปลายทาง สามร้อยสามสิบ บาทส่งฟรีค่ะลูกค้านะคะ แอมจะแจ้งให้ทราบว่าสำหรับท่านใดที่เก็บเงินปลายทางนะคะ เนื่องด้วย ไปรษณีย์หรือขนส่งต่างๆ เขามีการปรับนะคะ ก็คือว่าเมื่อก่อนใช่ไหมลูกค้า ถ้าเงินเข้าระบบ ไปรษณีย์แล้ว เงินจะอยู่ในไปรษณีย์สามวัน พอหลังจากนั้นแอมก็เบิกเงินเข้ามาใช้ได้ แต่ตั้งแต่วันที่สามตุลาคมเขาได้ปรับระบบมานะคะ ก็เงินจะอยู่ในไปรษณีย์ห้าวันด้วยกันนะคะ กว่าแอมจะนำเงินตรงนั้นเข้ามาหมุนเวียนหรือนำมาใช้จ่ายได้ ต้องรอให้ครบห้าวันถึงจะเบิกได้ อันนี้คือข้อเสียของการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสะดวกโอนนะคะ รบกวนเป็นการโอนให้กับแอมเนาะ เพราะว่าแอมจะแบบว่านะคะ หน้าไม้ชุดนี้คือจะมีจำกัดมาก มีแค่สิบชุด แต่ถ้าใครไม่สะดวกโอนจริงๆ มีความประสงค์ต้องการเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ลูกค้าก็แจ้งมาได้เลยนะคะ อันนี้แอมคือขอความร่วมมือเท่านั้นนะคะว่าถ้าใครโอนได้ขอเป็นการโอนนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกจริงๆ ก็เก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้า อืมนะคะ แอมขอชี้แจงประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอมถ่ายทำไว้นะคะ วันพฤหัสที่ สิบ ตุลาคมนะคะ แอมจะมีรอบจัดส่งในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ ถ้าคลิปนี้ใครสั่งก่อน เก้าโมงเช้านะคะ แอมก็จะจัดส่งให้รอบวันพฤหัสเลยนะคะ แต่ถ้าใครสั่งมาหลังเที่ยง แอมก็ขอจัดส่งเป็นรอบวันศุกร์นะคะ นะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมค่ะ นะคะ ชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนทุกอย่างแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมไม้สวยๆทั้ง สิบ ชุดใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม นี้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่หน้าไม้ในชุดที่หนึ่งนะคะ ต้นนี้ค่ะ ฟอร์มกอนะคะ พันดาวหนึ่งกระถางลูกค้าจะได้ไปสองต้น อันนี้อยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ไปอัพขึ้นแปดนิ้วทำฟอร์มกอสวยๆกันได้เลยค่ะ ส่วนต้นที่สองนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกของมนต์สวรรค์ตัวนี้คือพื้นสีเขาจะเป็นแดงเข้มและแดงสวยด้วยนะคะ เป็นเม็ดสองสีเหมือนมนต์สวรรค์เลย แต่เปลี่ยนกันตรงที่ว่าสีพื้นเขาจะเข้มกว่ามนต์สวรรค์นะคะ ลูกมนต์สวรรค์ค่ะ เป็นไม้ใบกลมสวยน่าเก็บนะคะส่วนงานกระถางห้านิ้วครึ่งที่แอมจัดให้นะคะ ลูกค้า อันนี้ แอมแนะนำเลยนะนำเสนอมาก ตัวนี้เป็นลูกไม้ที่แอมผสมเองค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นปีแรกที่แอมนำมาผ่านะคะ จะออกโทนสีชมพูบานเย็นค่ะ ตัวนี้นะสีสว่างสวย เป็นไม้ใบหนา มีหูใต้ใบด้วยนะคะ ลูกไม้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม้ป้าย เป็นไม้แรตัวเก่าๆเลยนะคะ เป็นไม้แรอมตะเนาะ รัตนสินค่ะ พื้นสีเขียวป้ายแดงสวยๆ ฟอร์มกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ชุดนี้ก็สวยน่าเก็บนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงค่ะ หน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้งสี่ต้นอยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สองนะคะ ต้นแรกค่ะ กระถางสี่นิ้วนะคะศิลาเพชรค่ะ ตัวนี้จะกัดสีแดงนะคะ ต้นสูงแล้วนะ ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะศิลาเพชรหนึ่งกระถางค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้กัดสี จะเป็นกัดสีชมพูใบบางเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าซากุระ ลูกค้าไซส์กระถางสี่นิ้ว ต้นสูงมาก ฟอร์มล้นๆกระถางสี่นิ้วเลยค่ะ หน้าสีสวยนะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ อ่าซากุระค่ะ แล้วก็งานกอไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะได้อับสรสวรรค์ค่ะ ตัวนี้ป้ายแดงจัดมาก แล้วก็ตัวนี้อ่าจะแผลงมาจากเศรษฐีสุพรรณมั้ง ถ้าแอมจำไม่ผิดนะ ถือว่าแถมให้นะคะ ลูกค้านะโตไปกับสีชมพูสวยมากนะคะ อ่าอับสรสวรรค์แล้วก็ไม้ผ่าแผลงค่ะ ให้ไปแบบนี้เลย ลูกค้าไม่ต้องไปแยกนะ ไปปลูกกอรวมกันเลย แล้วก็กระถางสุดท้ายค่ะ ตัวนี้พันดาวนะคะ พื้นสีขาวเม็ดแดง ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่ง สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เม็ดสีเริ่มขึ้นมาสวยแล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะฝากนะคะ หน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้งสี่ต้นในชุดที่อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะอ่ะโอเคค่ะ ฝากนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้งสี่ต้นในชุดที่สองไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สามนะคะ ต้นแรกค่ะ ฟอร์มกระถางสี่นิ้วค่ะ พันดาวงานกอนะคะ พันดาวงานกอค่ะ หนึ่งกระถางได้ไปสองต้น ไปอัพขึ้นกระถางแปดนิ้วนะคะ ได้เลยค่ะ ให้งานกอไปหนึ่งกระถาง แล้วก็ต้นนี้นะคะ เริ่มมีหัวแล้ว ลูกค้าอยู่มานานแล้วอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้ว สับเจริญค่ะ สับเจริญเป็นไม้ใบหนาป้ายสวยนะคะ ต้นนี้ป้ายแดงจัดมาก ไซส์กระถางสี่นิ้ว ซับเจริญค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นฟอร์มกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ พรหมพิมานให้ไปอีกหนึ่งกระถาง ต้นนี้ป้ายป้ายสวยนะนะคะชุดนี้จะได้ไม้ป้ายไปถึงสองชนิด แล้วก็ไม้กอกระถางสี่นิ้วไปด้วย แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ลูกไม้แอมนำมาแบ่งปันอีกเช่นเดิมค่ะ นะคะ ตัวนี้น่าเก็บลูกค้าสีจริงสวยมากๆ ลูกค้าน่าเก็บนะ ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ผ่าไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดนะคะ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้งสี่ต้นในชุดที่สามค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่สี่นะคะ ต้นแรกไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะ รักเอยหนึ่งต้นนะคะ พื้นสีแดงด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ความสูงประมาณสิบสามเซน รักเอยสี่นิ้วค่ะ แล้วก็ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ไซส์สี่นิ้วค่ะ มีชื่อว่านกเล็กรัตนาจักรค่ะ เป็นไม้ใบไทยหน้าหวานหวานเม็ดสีสวย เป็นไม้ยุคเก่านะคะ จัดอยู่ในตับนก นกเล็กรัตนาจักร สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็ต้นที่สามค่ะ ไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ นะคะมีชื่อว่าฉัตรธินกรนะคะตัวนี้ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าด่างสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้ทรงคอมแพคค่ะ ด่างสวยค่ะตัวนี้จะด่างตอนโตนะคะสวยแน่นอนรับประกันค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นฟอร์มหกนิ้วเลยลูกค้ามีชื่อว่าอ่า มหาเศรษฐีค่ะตัวนี้ป้ายดีนะป้ายสวยลูกค้าเลี้ยงให้แตกกอฟอร์มสวยมากมหาเศรษฐีหนึ่งกระถางนะคะอ่าฝากนะคะแอมฝากหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มนะคะในชุดที่สี่ไว้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ห้านะคะกระถางสี่นิ้วค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเพชรบ้านปทุมค่ะเป็นไม้ป้ายชมพูไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะ แล้วก็ต้นที่สองนะต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณค่ะจะกัดชมพูนะไซส์กระถางสี่นิ้วความสูงอยู่ราวๆประมาณสิบสองถึงสิบสามเซนนะคะตัวนี้จะกัดชมพูหน้าสวยนะคะเศรษฐีสุพรรณค่ะแล้วก็ไม้ด่างในชุดนี้นะคะฟอร์มสวยมากลูกค้าต้นเดียวก็คุ้มมากๆค่ะมณีล้อมเพชรหน้าสวยๆเลยลูกค้าด่างดีทุกใบค่ะไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะตัวนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะใบกลมกึ่งใบไทยค่ะต้นสีชมพูกระดูกขาวตัวนี้คือใบหนามากชั้นใบสวยค่ะนะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ผ่าค่ะ นะคะแบ่งปันอีกหนึ่งกระถางค่ะนะคะฝากไว้ด้วยนะคะลูกค้านะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งหน้าไม้ชุดนี้สวยคุ้มนะคะน่าเก็บนะคะฝากไว้ด้วยนะหน้าไม้ทั้งสี่ต้นในชุดที่ห้าจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่หกนะคะต้นแรกไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะตัวนี้พื้นสีเขียวป้ายขาวป้ายเหลืองนะคะสุดรักค่ะตัวนี้ด่างไอ้ไม่ใช่สิเป็นไม้ด่างขอโทษค่ะด่างขาวด่างเหลืองนะโตมาด่างสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ความสูงอยู่ราวๆประมาณสิบสามเซนค่ะสุดรักไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าธิดาสวรรค์ค่ะเป็นไม้โชว์กระดูกพื้นสีเขาจะออกน้ำตาลเม็ดชมพูกระดูกเขาจะขึ้นดำนะคะตัวนี้สวยลูกค้าธิดาสวรรค์ความสูงประมาณสิบสองเซนไซส์สี่นิ้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะลูกค้านะธิดาสวรรค์ไปแล้วต้นนี้อับสรสวรรค์ค่ะเป็นไม้ ป้ายแดงใบยาวนะคะชั้นใบสวยไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งลูกค้าชั้นใบสวยแล้วนะและป้ายดีด้วยอับสรสวรรค์หนึ่งกระถางนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายลูกค้าแอมแนะนำมากเป็นคือลักษณะใบเขาเหมือนลูกตาลลูกค้าตอนนี้คือลายใบทรงลูกตาลกำลังฮิตมากนะคะต้นนี้ค่ะสุริยะทรงกรดยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าด่างสวยไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งความสูงอยู่ราวๆยี่สิบเซนค่ะสุริยะทรงกรดไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งให้ไปอีกหนึ่งกระถางนะคะ ฝากนะคะไว้ด้วยนะลูกค้า ชุดนี้ก็คุ้มสวย <laughs> หน้าไม้นะคะทั้งสี่ต้นนี้อยู่ในชุดที่หกค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เจ็ดนะคะต้นนี้ก็แบบว่าเป็นชื่อมงคลนะคะมีอะไรบ้าง ต้นนี้ค่ะตัวนี้จะกัดชมพูสวยเลยมีชื่อว่าหมอจินดาลูกค้าตัวนี้จะกัดคือหน้าพิเศษเลยนะปกติหมอจินดาเขาจะกัดชมพูใช่ไหมตัวนี้จะเป็นชมพูเข้มความสูงอยู่ราวๆสิบห้าเซนไซส์กระถางสี่นิ้วค่ะหมอจินดาตัวนี้หน้าชมพูเข้มมากแล้วก็ฟอร์มกระถางสี่นิ้วอีกหนึ่งกระถางค่ะตัวนี้มีชื่อว่าเทพสายลุงค่ะตัวนี้จะเป็นด่างชมพูไซส์กระถางสี่นิ้วด่างสวยนะให้ดูลายใบก่อน อ่านะคะจะอ่าด่างออกเหลืองส้มค่ะเทพสายรุ่งหนึ่งกระถางนะคะแล้วก็ต้นนี้อ่ามีชื่อว่าเงินทองนาคค่ะเงินทองนาคเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะจะเป็นพื้นสีเหลืองเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดชมพูค่ะเหลืองเงินทองนาคไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะแล้วก็ต้นนี้ค่ะมีชื่อว่านำโชคความพิเศษของนำโชคต้นนี้คือจะเป็นนำโชคป้ายแดงค่ะ เห็นไหมเขาจะมีการป้ายแดงทับช่วง ขอบขอบใบนะคะตัวนี้นะเป็นอีกหนึ่งหน้าที่น่าสะสมค่ะนำโชคป้ายแดงไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะ ชุดนี้ก็น่าสะสมค่ะลูกค้าสวยๆทุกชุดเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆที่น่าเก็บอีกหนึ่งชุดชุดที่เจ็ดค่ะ สำหรับรายการชุดที่แปดนะคะจะมีอะไรบ้างเริ่มที่กระถางสี่นิ้วค่ะต้นนี้มีชื่อว่าราศีพฤษภเป็นบอนกาบทรงสวยนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้กาบต้นนี้เลี้ยงง่ายนะคะราศีพฤษภส่วนต้นนี้เป็นงานกอนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะมีชื่อว่าเท้ารำพายค่ะและป้ายสวยทั้งสองต้นด้วยลูกค้าต้นสูงมากแล้วนะคะไปอัพขึ้นกระถางแปดนิ้วทำงานกอได้เลยลูกค้าฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะแล้วก็งานกระถางห้านิ้วครึ่งค่ะตัวนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองนครชุมค่ะตัวนี้คือจะเป็นการป้ายเขียวขี้ม้านะสวยนะคะใบใหม่มาก็ติดป้ายนะไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งค่ะความสูงอยู่ราวๆประมาณยี่สิบเซนนะคะเมืองนครชุมค่ะให้ไปอีกหนึ่งต้นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกไม้แบบงานกอค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นเม็ดออกสีอ่าชมพูอมม่วงลูกค้าดูสีใกล้ๆนะจะกัดจนใบบางเลยเป็นลูกไม้เมล็ดค่ะตัวนี้ อ่านะคะดูนะแล้วก็กอนี้ลูกค้าจะได้ไปทั้งหมดสามต้น เอาไปลงปลูกไปเปลี่ยนกระถางขึ้นสิบสองนิ้วก็ได้นะคะลูกค้าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะฟอร์มใหญ่ค่ะไซส์กระถางห้านิ้วครึ่ง ฝากหน้าไม้นะคะลูกค้าอ่ะยกมาอีกรอบหนึ่งฝากหน้าไม้สวยๆสุดคุ้มในชุดที่มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เก้านะคะชุดนี้ก็เป็นไม้ยุคเก่าเลยลูกค้านะคะต้นแรกค่ะมีชื่อว่าม่วงมงคลค่ะเป็นหน้าไม้โทนสีชมพูอมม่วงนะคะลูกค้าตัวนี้สวยใบหนาเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วก็ต้นนี้ค่ะเป็นไม้กัดสี เม็ดเม็ดแดงเริ่มขึ้นมาแล้วลูกค้าไปแอปขึ้นแปดนิ้วได้แล้วนะคะสายพเนตรค่ะใครตามหาต้นนี้อยู่เก็บได้นะสายพเนตรนำมาจัดไม้ชุดให้อยู่ในชุดที่เก้านะคะสายพเนตรม่วงมงคลฟอร์มสี่นิ้วค่ะส่วนฟอร์มกระถางตัวนี้จะเป็นหกนิ้วนะคะมีชื่อว่ามนต์สวรรค์นี่เลยลูกค้านี่นะคะแตกต่างกันอยู่นะนะคะตัวมนต์สวรรค์น่ะจะเป็นแบบว่าพื้นเขาจะออกแดงแล้วก็มีความเปรอะเขียวช่วงหูใบใช่ไหมแต่ถ้าลูกมนต์สวรรค์น่ะพื้นเขาจะกัดแดงไปทั้งใบเลย นะคะลูกค้าแตกต่างกันอยู่นะที่แอมบอกว่าเอ้ยน่าสะสมนะคะลูกมนต์สวรรค์คือพื้นเขาจะขึ้นแดงแต่ตัวนี้มนต์สวรรค์นะลูกค้าอย่าสับสนเนาะแอมก็อธิบายให้ลูกค้าได้ทราบกันนะคะต้นนี้ค่ะลูกค้าทรงคอมแพคฟอร์มใบดกไซส์กระถางห้านิ้วครึ่งนะคะคุ้มทรัพย์ คุ้มทรัพย์ฟอร์มสวยมากลูกค้าเป็นหน้าโทนสีแดงเปลือกเขียวช่วงหูไม้ชื่อดีด้วยน่าเก็บนะคะอ่าชุดนี้ก็น่าสะสมเหมือนกันแต่ละชุดแอมจะไม่มีหน้าไม้สำรองให้นะคะลูกค้านะคูอ่าชุดนี้นะคะทั้งสี่ต้นอยู่ในชุดที่เก้าค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สิบนะคะเป็นชุดสุดท้ายของ อี พี สอง ร้อยเก้าสิบสาม นะคะ ตัวนี้นะเศรษฐีพันล้านด่างสวยๆหนึ่งกระถางค่ะ ฟอร์มกระถางสี่นิ้วนะคะ ลูกค้า อันนี้ด่างดีด่างสวยมากๆค่ะ แล้วก็ต้นที่สองค่ะ ไม้ป้ายไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ลูกค้าอับสรสวรรค์แล้วก็ให้ไม้เหลืองต้นนี้ไปด้วย แต่แอมไม่รู้นะว่าอะไร แอมไม่ดึงออกนะ ถือว่าแถมไปให้นะคะ อับสรสวรรค์กับไม้เหลืองอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ชื่อมงคลนะคะนำโชคนะคะนำโชคเป็นไม้ใบกลมจะกัดแดงเข้มทั้งใบเม็ดละเอียดสวยนะคะ ฟอร์มกระถางหกนิ้ว อันนี้ฟอร์มหกนิ้วนะคะ ลูกค้านะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ เป็นไซส์ที่แข็งแรงค่ะ กระถางสี่นิ้วลูกค้ารับไปก็ไป up กระถาง ส่วนกระถางห้านิ้วครึ่งกับหกนิ้วลูกค้า ถ้าฟอร์มเขายังไม่อ่ายังแบบว่าเขาเรียกว่าไงฟอร์มกำลังสวยอยู่ก็อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่มากกว่านี้ค่อยไป up ขึ้นสิบสองนิ้วก็ได้ หรือใครจะ up เลยก็ได้นะคะ ลูกค้าพิจารณาได้เลยค่ะต้นนี้ค่ะต้นสุดท้ายนะคะ เศรษฐีสุพรรณตัวนี้กัดสีชมพูสวย ยิ่งโตยิ่งสวยนะ เดี๋ยวถ้าแอมคนดูรูปเศรษฐีสุพรรณที่แอมเลี้ยงข้ามปีมาให้ชมกันนะเออเม็ดสีสวยโทนนี้คือโตไปสวยมากลูกค้าเศรษฐีสุพรรณไซส์กระถางอันนี้จะเป็นฟอร์มห้านิ้วลูกค้ากระถางจะเล็กนิดนึงห้านิ้วเท่านั้นนะคะ ไป up ขึ้นสิบสองนิ้วนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูหนึ่งกระถางอยู่ในชุดที่สิบนะคะ มาดูกันอีกรอบนึงนะคะ ชุดนี้ก็สวยลูกค้า ได้ไม้ป้ายไปถึงสองต้นเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะหน้าไม้สุดคุ้มในชุดที่สิบค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม นะคะ จัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด สิบ ชุด เป็นชุดสุดคุ้มหน้าไม้น่าสะสมทุกชุดเลยนะคะ มือใหม่ก็สามารถเลี้ยงได้เพราะว่า ในชุดนั้นก็จะมีไม้ฟอร์มกระถาง ห้า นิ้วครึ่งไซส์ตั้งแม่ฟอร์มแข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ส่วนไม้ฟอร์มกระถางสี่นิ้วลูกค้ารับไปแล้วพักฟื้นสองวันหลังจากนั้นให้ทำการเปลี่ยนกระถาง up size กระถางขึ้น หก นิ้วหรือ แปด นิ้วได้เลย ลูกค้าพิจารณาได้เลยค่ะ นะคะสำหรับราคานะคะ ไม้จัดชุดก็จะมีสองแบบนะคะ ลูกค้าพร้อมโอนนะคะ สามร้อย บาทจัดส่งฟรี
ลูกค้าปลายทาง สามร้อยสามสิบบาท จัดส่งฟรี
สะดวกโอนแจ้งแอมได้เลยนะ ใครไม่สะดวกโอนต้องการมีจะเก็บเงินปลายทางก็แจ้งแอมได้เลยนะคะ ส่วนช่องทางติดต่อค่ะลูกค้าลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ ในคลิปนี้นะคะตามที่แอมแจ้งไว้ช่วงต้นคลิปเนาะนะคะระบบไปรษณีย์มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะคะสำหรับในกรณีที่เก็บเงินปลายทางนะคะ เงินจะเข้าระบบไปรษณีย์ต้องค้างอยู่ที่ไปรษณีย์ถึงห้าวันแอมถึงจะนำเงินตรงที่ขายณคลิปนี้มาใช้ได้ต้องรอถึงห้าวันด้วยกันลูกค้าใครสะดวกโอนแอมขอความร่วมมือเป็นการโอนนะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกโอนจริงๆอยากได้บอนสีป้าขอเก็บเงินปลายทางได้ค่ะแอมยินดีเก็บเงินปลายทางให้นะคะแอมเพียงชี้แจงแล้วก็ความขอความร่วมมือเท่านั้นค่ะหรือใครที่สั่งกันเป็นครั้งแรกยังไม่มั่นใจในตัวเราก็ต้องการเก็บเงินปลายทางได้ค่ะแอมยินดีค่ะนะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเป็นโปรจัดชุดสุดคุ้มนะคะ มากๆหน้าไม้ทุกต้นสวยน่าสะสมทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้าฝากไว้ด้วยนะอ๋อช่องทางติดต่อค่ะลูกค้านะคะอยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายมือนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะหรือจะแคปรูป คิว อาร์ Code ไปสแกนเพิ่มเพื่อนทาง แอดไลน์ก็ได้ค่ะหรือใครทำไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเนาะกลับมาจากกลับมาพักผ่อนช่วงเย็นนะคะก็ให้เขาแอดไลน์ไว้นะลูกค้าจะได้ขอดูรูปเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมหรือจะสอบถามอะไรนอกเหนือจากการขายหรือสอบถามเกี่ยวกับการปลูกบอนสีแอมยินดีให้คำแนะนำค่ะแอดไลน์ไว้นะหรือจะโทรคุยกันเวลาแอมว่างทำจากทางการทำงานก็ได้แอมยินดีให้คำปรึกษาค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะลูกค้าเย็นแล้วค่ำแล้วคือตามจริงอ่ะคลิปนี้แอมถ่ายทำไว้ล่วงหน้าแอมถ่ายทำไว้ช่วงเย็นวันพุธ นะคะก็จะลงคลิปเป็นวันพฤหัสนี้แหละค่ะลูกค้า อ่าฝากไว้ด้วยนะคะงานที่สวนแอมเยอะจริงๆลูกค้าอาจจะไม่ได้ตอบกลับครบทุกบ้านหรือสรุปยอดแล้วอาจจะข้ามวันไปเลยกว่าแอมจะกลับมาตอบตรงนั้นก็แอมก็ต้องขออภัยจริงๆค่ะลูกค้าถ้า ยังไม่ถึงเวลาแพ็คแต่ถ้าเราสรุปยอดแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้วแอมก็จะไม่ยังไม่เปิดข้อความอ่านจนกว่าจะแพ็คบอนสีนะคะลูกค้านะถ้าแอมตอบกลับช้าต้องขออภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอมขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ